ตอนนี้กำลังออกจากร้านนะครับ จะไปติดเคาน์เตอร์ให้ลูกค้านะครับ ที่เลยแยกสารภีไปนะครับ โน่นลูกพี่ไปก่อนแล้วนะครับ เวลามีงานเคาน์เตอร์นะครับ รถผมมันบรรทุกไม่ได้ก็ลูกพี่จะเอาตัวเคาน์เตอร์ไปลงให้นะครับ แล้วเราก็ขับรถตาม และนี่ก็คือหน้างานนะครับ มีสองตัวในห้องครัว ตัวยาวแล้วก็ตัวสั้น ตอนแรกเราก็ได้ทำการจับฉากวัดนะครับ แล้วค่อยไปตัดอีกทีนะครับ